สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจเกี่ยวกับพาณิชย์ของประเทศไทยมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบได้รับรู้ แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงบทเรียนในธุรกิจของท่าน แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของท่านด้วย วันนี้ผมอยู่กับนักธุรกิจหญิงเก่งคนหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่ 3 ในการส่งออกข้าว แล้วก็วันนี้เป็นนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยด้วยคุณกอบสุขเอี่ยมสุรีครับ สวัสดีครับคุณกอบสุขครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับ เป็นรุ่นที่ 3 ของผู้ส่งออกข้าว บริษัทคือบริษัทกมลกิจ
กมลกิจใช่ค่ะ
รุ่นที่ 3 นี่แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ย ทำธุรกิจ ในโลกของการส่งออกข้าวนี่ หนักไหมครับ
ก็หนักค่ะหนักโดยธรรมชาติของธุรกิจชนิดนี้ค่ะว่าหนักทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายมาก็ต้องเจอหนัก
อืม อืมอืม อืม หนักทั้งสิ้น ก็ต้องเจอหนัก
ค่ะ
แต่ว่า 90 ปี เกือบ100 ปี
ค่ะ
ของกมลกิจ ผม ขอยกกมลกิจกันแล้วกัน
ค่ะ
90 ปีหรือ100 ปี เกือบ100 ปี 98 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
98 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อมาคุณกอบสุขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การส่งออกข้าวมันเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
เปลี่ยนไปมากนะคะในสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
<coughs> ผู้ที่จะเป็นผู้ส่งออกเนี่ย
อืม
เป็นผู้ค้าข้าวในประเทศมาก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับขยายมาเป็นผู้ส่งออกสมัยนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ผู้ส่งออกมีน้อยรายมากนะคะแล้วก็การแข่งขันใช่ค่ะไม่กี่ตระกูลคนจีนเป็นผู้ครองตลาดต้องพูดว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็รู้เรื่องในเรื่องค้าขายเอ่ยอะไรเอ่ย
ครับ มีตระกูลเก่าๆไม่กี่ตระกูล คนจีน ครับ อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วก็จนมาถึงสมัยคุณพ่อเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็เป็นนายกสมาคมเหมือนกันนะคะตอนสมัยนั้นก็ยังมีเรียกว่าก็มากขึ้นเยอะแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนักนะคะเรียกว่าก็ยังคุยกันอยู่ทีนี้สมาคมก็ตั้งมาเป็นที่รวบรวมของพ่อค้าทั้งหลาย
อืมอืม ครับ อืม อืม ในเชิงคู่แข่งก็เห็นกันอยู่อะนะ
ก็เห็นกันอยู่ค่ะ
แต่ในเชิงตลาดที่ผมอยากจะถามก็คือในเชิงตลาดการส่งออกเนี่ย มันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนะคะ
ครับ
สมัยโบราณเนี่ย ตลาดที่รัฐบาลเข้ามาเป็นผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยนะคะอาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าในปัจจุบันค่ะในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาล
ครับ อืม อืม
คือโบราณมากๆเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้ซื้อขายมีนะคะต่างประเทศต่างๆเดี๋ยวนี้แล้วก็ช่วงหนึ่งก็หายไปเป็นเอกชนเต็มที่นะคะแล้วก็มาช่วงหลังรัฐบาลในประเทศต่างๆรวมทั้งของเราเองก็มาเป็นผู้ซื้อขายกลับมาอีกนะคะมันก็มีความผันผวน
ครับ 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 อืม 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 แต่ข้าวเองในตลาดโลก มันก็คือข้าวใน
ใช่ค่ะ
คือผมต้องถามคนไม่มีความรู้คือกินข้าวอย่างเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข้าวก็คือข้าวใช่ไหมหรือข้าวมันหรือตลาดข้าวในโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ ตลาดข้าวโดยทั่วไปเนี่ยนะคะ
อืม
ถามว่าข้าวคือข้าวใช่ค่ะข้าวคือ
อืม
commodity ทั่วๆไปแต่แต่ละประเทศเนี่ยทานข้าวไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย
คือไม่ใช่ทุกคนกินข้าวหอมมะลิเหมือนเราข้าวขาวเหมือนเรา
ไม่ใช่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศมันก็จะมีพฤติกรรมในการรับประทานข้าวข้าวชนิดนี้เท่านั้น
อืม อืม
ข้าวอย่างอื่นไปให้เขาเขาก็ไม่ทาน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นก็คือถามว่าข้าวเปลือกเนี่ยเป็น commodity นะคะแต่ว่าพันธุ์ข้าวต่างๆเนี่ยที่ผู้บริโภคทานเนี่ยแตกต่างกันไป
ฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจอ่ะคือพอบอกข้าวบางทีเรานึกว่าข้าวที่
ค่ะ ที่เราทาน
อเมริกาใต้กับเรามันจะเป็นข้าวเดียวกันหรือในอเมริกาเองในสหรัฐอเมริกาเองก็คนละประเภท
ง่ายเลย ค่ะค่ะ คนละประเภทเลยค่ะคือคนละประเภทโดยสายพันธุ์
โดยสายพันธุ์
นะฮะ
แต่ตลาดเดียวกันไหม commodity
ก็ไม่ ก็ไม่ค่ะคนละตลาดอีกเช่นกัน
อืม
คือสมมุติยกตัวอย่าง
อืม
ข้าวหอมมะลิเราก็จะมีตลาดอยู่ที่จีน
ครับ อืม
สหรัฐ
อืม
แล้วก็ยุโรปบางส่วน
อืม
ก็ค่อนข้างจบแล้วนะฮะส่วนที่เหลือถ้าจะเข้าไปแอฟริกามันก็มีเฉพาะคนจีนคนเอเชียที่ไปอยู่ในแอฟริกา
อืม อืม
คนแอฟริกาส่วนใหญ่ก็จะไม่รับประทานข้าวหอมมะลิเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าในเชิงการตลาดเนี่ยค่อนข้างจะต้องแยกออกจากกัน
อืมอืม อืม
แต่มันย่อมแน่นอนมันมีการทับซ้อนกันอยู่บ้างแต่นั่นเป็นเพราะว่ามันมีความต้องการของคนบางคนที่ไปอยู่แถวแถวนั้นต้องการอะไรอย่างนี้เป็นต้นืนะคะ
อ มเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราปลูกข้าวอะไรเข้าสู่ตลาดข้าวแล้วก็
แล้วจะ
ทุกคนจะเป็นลูกค้าเราโอ้มันก็ยากเหมือนกันนะ
ค่ะไม่ใช่ ก
ตอน็เด็กๆผมมีความรู้สึกว่าพอขายข้าวก็คือข้าวอ่ะ
ค่ะ แต่ข้าวที่เราเห็นส่วนใหญ่ข้าวขาวธรรมดาเนี่ยนะคะเป็นข้าวที่มีการปริมาณการซื้อขายเยอะที่สุดในโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับ
อืมอืม อืม อืม เป็นเพราะคนจีนหรือคนเอเชียหรืออะไร
คนจีนคนเอเชียคนทวีปต่างๆแอฟริกันนี่ก็ทานนะคะแต่มันเป็นข้าวชนิดที่คุณภาพปานกลางถึงต่ำเพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นสินค้าของคนจน
ครับ อืม อืม
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยจะไม่ค่อยมีสตางค์ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ
อืม ครับ อืม
มันมีคำกล่าวว่าถ้าประเทศไหนพัฒนาไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทานพวกขนมปังข้าวสาลีพาสต้า
อืม อืม
แทนที่จะมารับประทานข้าว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังมีส่วนจริงอยู่บ้างค่ะ
อืม อ๋อเออมันเป็นมุมมองที่ใช่นะมันเป็นมุมมองของโลกจริงๆ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าเราพูดข้าวอะข้าวไทย
ค่ะค่ะ
ในตลาดเราก็เป็นหนึ่งมาตลอดไม่ใช่เหรอ
ถูกค่ะ
100 ปีเนี่ยเป็นหนึ่งมาตลอดไหม
<laughs> ประเทศไทยใช่ไหมคะไม่หรอกค่ะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยจีนเคยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุด
อืม
พม่า เคยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดใช่ใช่ค่ะ
อ่าใช่จำได้ตอนเด็กๆ เราแข่งกับพม่า
ค่ะแล้วไทยเนี่ยก็เพิ่งจะมาเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ตอนที่พม่าเขามีปัญหา
ครับ อืม
นะคะหรือว่าจีนเริ่มที่จะ ไม่ใช่เป็นกลายเป็นผู้ส่งออกละจะเป็นผู้ที่มาดู balance ของตัวเองภายในประเทศแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องส่งออก
อืมอืม เรารู้สึกเขา take root ไปอุตสาหกรรมไปอะไร
ก็ take root ไปอุตสาหกรรมพื้นที่เพาะปลูกก็น้อยลงการ subsidize ชาวนาก็ไม่อยากทำละ
ครับ อืม อืม
ก็จะมีเหลือเรา
อื ม
ซึ่งยังมีข้าวเหลือในประเทศเยอะแยะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่
อืม อืม
แล้วก็เป็นต่อเนื่องมาก็หลายก็ต้องนับว่าเกิน20 ปีละนะคะ
ในสถานะอย่างเงี้ย ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการด้วยเป็นนายกสมาคมด้วย
ค่ะ
มองว่าตลาดมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหม
ไม่อะค่ะตลาดมันเปลี่ยนทุกปีนะคะเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนเร็วมากนะคะมันเหมือนโลกเรามันหมุนเร็วขึ้นหรือยังไงไม่ทราบ
อืม อืม
<laughs> มันเปลี่ยนทุกอย่าง
<laughs> หรือเรามาใช้ช่วงชีวิตตรงนี้พอดีครับฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนเริ่มงานใหม่ๆสมัยที่คุณพ่อเสียชีวิตแล้วต้องเข้ามารับทำเนี่ยนะคะสมัยนั้นเนี่ยความราบรื่นเนี่ยมันยังมีมากกว่าเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้มันผันผวนเยอะจริงๆเป็นวันต่อวัน
อืม ครับ อืมอืม
สมัยนั้นเราจะรู้ว่าเอาละมีหน้านาปีนาปรังข้าวจะออกเยอะช่วงนี้
ครับ อืม
ซื้อเก็บแล้วประเดี๋ยวปลายฤดูมันจะแพงอันนี้มันเป็น pattern ที่เป็นมาเป็นสิบเป็นร้อยปี
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะมันผิดไปหมดข้าวเนี่ยออกตลอดทั้งปี
อืม อืม อืม
อาจจะมีช่วงที่บางช่วงออกมากหน่อย และบางช่วงออกน้อยหน่อย
อืม
แล้วบางช่วงที่เราเห็นว่าข้าวออกเยอะ
อืม
demand supply ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ของเยอะน่าจะของถูก ปรากฏว่ามันก็กลับตาลปัตร กันไปไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
เพราะเช่นความเสี่ยงมันคืออะไร
เช่นคือช่วงปีที่แล้วยกตัวอย่างตอนข้าวนาปีข้าวออกมาเยอะแยะเลย
อืม ครับ
ทุกคนก็บอกว่าปกติแล้วมันต้องถูก
อืม
ปรากฏว่ามันสวนทางมันแพงแพงมาก
อืม
เพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันไหลทะลักกันหมด ตอนนั้นเราก็มีความคิดว่า ปีนี้นะคะปี 10 เนี่ย
อืม
จะเกิดวิกฤตอาหารเหมือนปี 08 ทุกคนออกมาพยากรณ์
อืม
FAO IRRI ใครต่อใคร
อืมอืม
ทุกคนก็เก็บกักตุน มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยพุ่งทั้งๆที่มันเป็นช่วงที่ไม่ควร
อ๋อคือออกผลิตออกมามากจริงแต่เก็บ
เก็บทุกคนเก็บ
ไม่ได้เอามาขายถ้าทุกคนขายมันก็จะ
มันก็จะเป็นสภาพปกติตอนนี้มันก็ไม่
ราคามันจะลง อืม
พอมันเกิดอย่างนี้ปั๊บ
อืม
ทุกคนก็กักเก็บ แต่พอเอาเข้าจริงผ่านไป 2 เดือนเท่านั้นเอง
อืม
demand หรืออะไรมันไม่เกิด
อืม
ราคามันก็ตกเทกระหน่ำทุกคนพอตกปั๊บทุกคนคิดถึงหุ้นนะคะ เหมือนกันเดี๋ยวนี้สภาพราคาข้าวในตลาดเราเหมือนหุ้นทุกอย่าง
อืม ไม่แน่นอน ฮะเศรษฐศาสตร์ 101
พอมีคนนึงเทใช่ค่ะคนนึงเทที่เหลือเทหมด
<laughs> ฮะ
เพราะว่ามันหนีตาย
ครับ อืม
ขาดทุนก็ต้องยอมตัดขาดทุน cut loss ก่อน เพราะฉะนั้นมันก็ถล่มทลาย
อืม อืมเพราะโมเดลธุรกิจมันก็เรียกว่าเปลี่ยนเหมือนกัน
เดือน เปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนไปหมดค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่มารุ่นคุณพ่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มารุ่นคุณกอบสุขนี่ก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะเราบริหารงานอย่างเงี้ยเราทำยังไง
ก็เราก็ต้องเปลี่ยนตาม
อืม
คือเราก็จะไปคิดเหมือนเอาเองเหมือนสมัยก่อนอ๋อมันเคยเป็นอย่างนี้มานะเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็ต้องเลิกหมดแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดกันหัวแตก
อืม
คือหมายความว่าปรับตัวกันหัวแตกเหมือนกัน
อืม อ๋อไม่ใช่มีภาพพจน์โทษนะภาพพจน์พอดีพ่อภาพพจน์พ่อค้าข้าวเนี่ยเหมือนกับแบบนั่งรอเดี๋ยวก็มาแล้วก็เอาไปขายได้ราคาแพงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ตายแล้ว แบบนั้นต้องเจ๊งข้ามคืนเลยค่ะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ไวมากเพราะ
<laughs> ฮะ อืม
แม้กระทั่งชาวนาที่เก่งๆบางคนเขายังมีอินเทอร์เน็ตดูเลยนะคะ
อืม อืม
โรงสีไม่ต้องพูดถึงผู้ส่งออกก็ยิ่งต้องไวใหญ่ไวต่อืเหตุการณ์ไวต่อสถานการณ์ข่าวสารพวกนี้มันสำคัญมากค่ะเวลานี้
อ ม อืมอืม อืม อืมใครกำหนดราคาในโลกนี้ใครกำหนดราคา
นะฮะก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดกำหนดแต่ตลาดเวลานี้เนี่ยมีผู้เล่นมากเหลือเกินมันไม่ใช่แค่ผู้ซื้อปลายทางโบรกเกอร์
อืม อืม อืม
ซัพพลายเออร์อย่างเราแล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณกอบสุขรู้จักกับ คนที่เคยขายกันมา70-80 ปีที่เมืองจีนแล้วแค่นั้นใช่ไหม
คือลำพังที่คุณสุนันท์พูดเนี่ยว่ามีดิฉันกับผู้ขายอะไรต้องไอเนี่ยคูณพันคูณหมื่นเข้าไปเพราะว่ามีอย่างเราแล้วอย่างเขาเนี่ยอีกเป็นพันเป็นหมื่นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในอุตสาหกรรม
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ยังไม่พอ ตอนนี้จะมีภาครัฐทั้งประเทศเราเองผู้ปลูกประเทศผู้ซื้อนะฮะ
อืมอืม
ต่างๆนี่เข้ามาพลวันอยู่ในนี้หมดเพราะฉะนั้นข่าวสารที่ว่าใครจะซื้อใครจะไม่ซื้อใครจะซื้อราคาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันกระทบกันหมด
อืม
นะฮะ แม้กระทั่งเราขาย commercial sales หรือว่าขายพวกผู้ซื้อที่เป็นเอกชน
อืม อืม
ข่าวของรัฐบาลต่อรัฐบาลจะซื้อขายอะไรกันก็กระทบเรา
เขามีล็อตใหญ่ๆก็กระทบ
ใช่ค่ะกระทบเราเพราะมันจะทำให้ตลาดข้าวเนี่ยราคาจะผันทันที
อืม เรียกว่าเป็นตลาดเสรีไหม
คิดว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่เสรีมากที่สุดในโลกนะคะในโลก
คือไม่เหมือนน้ำมันใช่ไหมที่ประเทศไม่กี่ประเทศจับมือกันแล้วก็สามารถตั้งราคาได้
ไม่สามารถ ก็เรากับเวียดนามทุกท่านก็อยากจะให้จับมือใช่ไหมคะก็จะจับไม่ได้หรอกค่ะพยายามผลักดัน
แล้ว รัฐบาลก็ผลักดันมา ตลอด
มันจับมือกันไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานโครงสร้างทุกอย่างมันผิดกันหมด
คือเป็นโครงสร้างทางธุรกิจธรรมชาติทางธุรกิจเลย
หนึ่งโครงสร้างของประเทศนะฮะแล้วก็วิธีการจัดการสภาพเรื่องของข้าวเนี่ยระหว่างเราเวียดนามต่างกันข้อที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
ข้อที่สองเนี่ยข้าวเป็นสิ่งที่ถ้าคุณทำให้แพงคนอื่นผู้บริโภคเขาจะปลูกเอง หรือเขาจะไปซอสของที่เขากินแทนได้ทันที
อืม อืม
มันไม่เหมือนน้ำมันซึ่งมันเหมือนแบบเปิดก๊อกปิดก๊อกใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ใครๆในโลกก็ไม่มี ใช่ไหมฮะผู้ซื้อที่เป็นผู้ใช้น้ำมัน
อยู่ดีๆผมจะไปปลูกน้ำมันผลิตน้ำมันเองมันก็ไม่ได้
ย่อมไม่ได้ ใช่
ต้องซื้อเขาเออ
แต่ข้าวเนี่ย ประเทศที่เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของเราเนี่ยจริงๆเขามีที่ดินอีกมหาศาลประเทศในแอฟริกาเนี่ยเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของข้าวไทยและข้าวเวียดนามตอนนี้
อืม อืมอืม อืม
ถามว่าถ้าเราไปโก่งราคามากๆเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องหาวิธี
อืม
ปรับตัวของเขาเขาจะย่อมไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างให้เรา
อืม
ตามใจชอบใช่ไหมคะ
อืม
ปีที่ผ่านมาเขาก็เริ่มแล้วเริ่มปลูก
อืมอืม
เริ่มพยายามจะเข้ามาสู่อุตสาหกรรมเกษตรพึ่งพาตัวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายถ้าเรากำลังจะคิดว่า
อืม อืม
เราจะควบคุม supply ในโลกได้แล้วมันจะสบายเนี่ยนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นค่ะ
ครับ อืม โอ้มันก็แข่งขันสูง
เป็นไปไม่ได้แข่งขันสูง นะคะแล้วก็ผู้ซื้อเขาก็มี reaction ไม่ใช่เขาจะมานอน sitting duck ให้เราเรียกราคาตามใจชอบนะคะมันจะไม่เกิดอย่างปี 08
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้นท่านก็คือถ้าฟังอย่างนี้ก็ตลาดกำหนดจริงๆแล้วผู้ประกอบการอย่างคุณกอบสุขอย่างผู้ประกอบการไทยเนี่ยอ่ะทั่วไปเนี่ยที่ใหญ่ๆอย่างเนี้ย
ค่ะตลาดกำหนด ค่ะ
เราเรียกว่ารายใหญ่ของโลกไหม
ในแง่ซัพพลายเออร์ใช่
ถามด้วยความสงสัย
คือ <laughs> ใช่ค่ะสมมุติว่าเราเอารายที่ส่งเยอะที่สุดนะคะ
<laughs> เออ อืมอืม
เกินล้านตันต่อปีในบ้านเราเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าอันนี้ก็คือเราเป็นซัพพลายเออร์
อืม ครับ
แต่จะมีตัวกลางในโลก international trader ที่เราเรียกกันเนี่ยนะฮะพวกนี้เนี่ยในโดย
อืมอืม
volume ปริมาณการค้าเขาจะใหญ่กว่าเราหมดแหละต่อเที่ยว
คือเขาไม่ได้ซื้อเฉพาะข้าวหอมมะลิอย่างที่เมื่อกี้คุณกอบสุขพยายามเล่าให้ผมฟังก็คือเขาซื้อข้าวอื่นด้วยและอาหารอย่างอื่นด้วย
ต้อง ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเฉพาะประเทศไทย เขาก็ซื้อเวียดนามด้วย
อืม
ปากีสถานมีเขาก็ไปซื้อคือในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เป็นตัวกลาง
อืม
international trader เนี่ย
อืม
volume เขานั่นแหละค่ะใหญ่ที่สุดในแง่ของการเทรดข้าว หรือสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนะฮะ
อืม
เพราะพวกนี้จะไม่ใช่ทำเฉพาะข้าว
อืม อืม
สาลี โกโก้ กาแฟ
อืม
บางคนก็ทำน้ำมัน คือเป็นทำทุกอย่าง
อืม คือเขาเรียกอะไร commodity
เป็นค่ะ commodity ค่ะเป็น commodity
เป็น commodity เป็นสินค้าพื้นฐานต่างๆ
ใช่ค่ะ พวกนี้จะทำ
พวกนี้ก็จะเป็นยักษ์ใหญ่ของโลก
เป็นยักษ์ใหญ่ของโลก แต่เราจะไม่รู้จัก เพราะว่า
เราไม่แล้วบางทีคนไทยก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเลยพูดตรงๆว่ามันมีไอ้พวกนี้อยู่
ว่า ค่ะ
คือผมถ้าผมเป็นคนไทยปกติเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็จะมองว่าอ้าวคุณกอบสุขก็ซื้อข้าวไปแล้วก็ไปขาย
ไปขายสิประเทศนู้นประเทศนี้
ถ้าเหมือนกับไปขายที่วอลมาร์ทที่อเมริกาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหม
ก็มีบางคนทำเช่นนั้น
เออ
นะคะมีบางคนทำเช่นนั้นแล้วก็คือไปจากไทยปั๊บไปที่ผู้ซื้อเลยโดยตรงที่ซูเปอร์เลยมีนะคะมีค่อนข้างเยอะ
ข้ามไป อืมอืม อืมอืม อืมแต่ถ้าขายเป็นล้านตันอย่างนี้มันก็ต้อง
อ่า ใช่ มันก็ต้องผ่านคนเหล่านี้ทีนี้ถามว่าหลายท่านก็ถามว่าแล้วจะไปผ่านทำไมเหรอ
อืม อืมนั่นน่ะสิผมกำลังจะถามเนี่ย
นะฮะ ผ่านทำไมเหรอก็คำตอบก็คือว่า
<laughs>
ประเทศปลายทางของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเทศที่เราสามารถจะเชื่อถือได้ทุกคนไป
อืมฮึ
นะคะคือเชื่อถือได้เฉพาะบางคนถ้าเราจะขายเฉพาะคนที่เรารู้ว่าขายแล้วจะเก็บตังค์ได้เนี่ยมันจะ
อืม คือถ้ารู้จักกันมาจริงๆเป็นเพื่อนกันมาโอเค
ใช่ มันจะน้อยมากคนเหล่านี้คือเรา
ครับ ฮะ